ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอ CSS3 เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้กับวัตถุ หรือว่า Matrix Transform นะครับ โดยขั้นแรกเราจะมากำหนดรูปแบบให้กับวัตถุนะครับ โดยการกำหนดความกว้างนะครับ เป็น หนึ่งร้อย พิกเซล แล้วก็กำหนดค่าความสูง เจ็ดสิบห้า พิกเซลครับ ต่อไปการใส่สีให้กับวัตถุนะครับ เราจะใช้คำสั่ง background color นะครับ แล้วก็การกำหนดลักษณะของเส้นนะครับ นี่เป็นการกำหนดความหนาของเส้นกำหนดเป็น หนึ่ง พิกเซล แล้วก็กำหนดสี เป็นสีดำนะครับ ต่อไปคำสั่งนี้เป็นการกำหนดให้เลื่อนโดยอัตโนมัตินะครับ กำหนดเป็นออโต้ต่อไปเป็นการกำหนดรูปแบบของวัตถุที่เราต้องการให้เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยสร้างวัตถุเพิ่มขึ้นมา คำสั่งของการปรับเปลี่ยนรูปแบบวัตถุเราจะใช้คำสั่ง transform แล้วก็ matrix นะครับ ตัวเลขจะมีให้กรอกทั้งหมด หก ตัวนะครับ ซึ่งรูปแบบของวัตถุก็จะมีความแตกต่างกันไป ในส่วนของ CSS สาม นะครับ จะสามารถใช้ได้กับทุกเบราว์เซอร์ แต่ว่าจะมีการให้ใส่เงื่อนไขลงไปนะครับ สำหรับ Internet Explorer นะครับ เราจะใส่ เอ็ม เอส ตามด้วย Transform นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Firefox Safari แล้วก็ Google Chrome ต่อไปเป็น Opera ก็ตัว O ธรรมดา เสร็จแล้วนะครับสำหรับการกำหนดรูปแบบ หลังจากนั้นให้เราปิดแท็กต่างๆนะครับ ต่อไปในส่วนของ body เราจะใส่ข้อความลงไปภายในวัตถุนะครับ ก็คือวัตถุ อันแรก ใส่ข้อความลงไปครับ ต่อไปข้อความภายในวัตถุอันที่สอง แล้วก็ปิดแท็กเหมือนเดิมครับ ก็ทำการปิดแท็กที่เหลือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟแล้วก็พรีวิวดูได้นะครับ เป็น .html